ฟังให้ดีครับนี่คือคำถามครับ ข้อ 1 ถ้าชาวบ้านต้องการคำนวณหาประชากรปลาสลิดที่เลี้ยงไว้ในบ่อด้วยวิธีทำเครื่องหมายและจับใหม่หรือ marking and recapture method โดยกำหนดให้ปลาสลิดที่จับขึ้นมาได้ครั้งแรกและถูกติดเครื่องหมายมีจำนวน800ตัว ปลาสลิดที่จับขึ้นมาได้ครั้งหลัง ทั้งที่มีเครื่องหมายและไม่มีเครื่องหมายติดมีจำนวน 4,800 ตัว โดยในจำนวนนี้ครับนับเฉพาะปลาสลิดที่มีเครื่องหมายติดได้300ตัว และในระหว่างครั้งแรกกับครั้งหลัง ปลาสลิดยังไม่ได้ผสมพันธุ์กันจนมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจงหาว่าประชากรปลาสลิดทั้งหมดในบ่อนี้มีจำนวนเท่าไหร่ ต่อไปครับโจทย์ข้อที่2ครับ สมมุติว่าในบ่อปลาสลิดแห่งเดียวกันนี้ครับมีปลาดุกบิ๊กอุยที่เป็นปลาต่างถิ่นครับหรือว่า alien species หลุดลงไปแล้วไล่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยทั้งพืชและสัตว์ทำให้ประชากรปลาสลิดที่ควรจะได้ลดลงไปครึ่งหนึ่งถ้าชาวบ้านจับเฉพาะปลาสลิดที่เหลือทั้งหมดในบ่อ ขึ้นมาทำปลาสลิดตากแห้งครับแล้วแยกหัวกับไส้ที่มีไขมัน ไปทำสารตั้งต้นไบโอดีเซลคำถามถามว่าจะได้ปริมาณไขมันปลาสลิดจากบ่อนี้ทั้งหมดกี่กรัมกำหนดให้ปลาสลิดขนาดปกติ1ตัวครับน้ำหนัก100กรัมนับเฉพาะส่วนหัวกับไส้ครับมีน้ำหนัก30กรัมและมีไขมันสะสมอยู่ 5% โจทย์ข้อที่3ครับ สมมุติว่าไขมันสารตั้งต้นไบโอดีเซลที่ได้จากปลาสลิดบ่อนี้อยู่ในรูปไตรกลีเซอไรด์ของกรดลิโนเลอิกซึ่งจะต้องนำไปผ่านกระบวนการครับเพื่อทำให้ได้เป็นไบโอดีเซล ชนิดเมทิลลิโนลีเอตถามว่าไขมันปลาสลิดที่ได้จากบ่อนี้ครับจะผลิตไบโอดีเซลได้กี่กรัมครับยังไม่ ข้อที่4ครับ ถ้ากำหนดให้ความหนาแน่นของไบโอดีเซลเมทิลลิโนลีเอตที่ 25 องศาเซลเซียสมีค่าเท่ากับ 0.895 กรัมต่อมิลลิลิตรครับคำถามถามว่าจำนวนไบโอดีเซลที่ผลิตมาได้จะนำไปผสมเป็นน้ำมันดีเซล B10 ได้ทั้งหมดกี่ลิตรนี่คือคำถามทั้งหมดครับ
Marking and recapture สูตรเป็นอะไร N ก็คือ population ที่เราอยากต้องหา M ก็คือที่ capture แล้วก็ mark M C ก็คือ total number captured the second time อันนี้คือ C ส่วน R คือ number of individuals recapture those with a mark อันนี้ก็เป็น R แทนค่าในสมการได้เลย ก็จะเป็นเท่ากับ 800 คูณกับ 4,800 หารด้วย 300 ตัดตัด นี่เป็นเท่ากับ 8 5 48 6 48 8 9 10 12คำตอบข้อแรก จากนั้นโดนปลาอุยกินไปเหลือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ 12,800 ก็คือ 6,400 ตัว 6,400 ตัว หนึ่งตัวมี 100 กรัม แต่หนึ่งตัวก็จะมีไขมัน มีหัวไส้แค่ 300 กรัม เอ๊ะ 30 กรัม ดังนั้นหนึ่งตัวจะมีไขมันกี่กรัม ก็เท่ากับเอา 30 คูณ 5% เลย เท่ากับ 30 คูณ 0.05 1.5 กรัม หนึ่งตัวมีไขมัน 1.5 กรัม ดังนั้น 6,400 ตัว คูณ เท่ากับ 9,600 กรัม ต่อไป เขาถามว่าเป็นไบโอดีเซลเนาะ แต่ 9,600 กรัมเนี่ย จะเป็นสารตั้งต้นไบโอดีเซลอันนี้ นี่จะมี 9,600 กรัม ดังนั้นก็คือต้องหา จำนวนโมลเพื่อจะได้ เทียบกันได้เนาะ ดังนั้นก็คือต้องหา molecular mass molecular mass ของ ไตรกลีเซอไรด์ ของกรด ลิ โนเลอิก กรดลิโนเลอิกสูตรเป็นอะไร ซึ่งกรดลิโนเลอิกก็คือ C18H32O3 อยู่ในรูปของ ไตรกลีเซอไรด์ เป็นรูปร่างประมาณนี้ ดังนั้น ก็จะเป็น C H 2 C H C H 2แล้วก็เป็น กรดไขมัน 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 คำนวณกัน อันนี้มี C 3ตัว 3 molecular mass ของคาร์บอนเท่ากับ 12 บวกด้วย H 5ตัว 5 คูณ 1 เท่ากับ 36 บวกด้วย 5 ฝั่งนี้เท่ากับ 41 ส่วนฝั่งนี้มีกรดไขมัน 3 ตัว กรดไขมันลิโนเลอิก 3 ตัว แต่จะมี H ตัวนี้จะ HI ตัวหนึ่งเนาะ กรดไขมันเนี้ยจะเป็น C18 H 31 O 2 เป็น 18 คูณ 12 บวก 31 บวกด้วย 16 คูณ 2 18 คูณ 12 216 บวก 31 บวก 32 ได้ 279 แต่เนื่องจากมันมี 3 ตัวใช่ไหม ก็จะเป็น 279 คูณ 3 3 ไปเป็น 837 ได้เป็น 837 ดังนั้นนี้ได้เป็น molecular mass เท่ากับ 41 บวก 837 เท่ากับ 878 โอเค ประมาณ 878 เอาปริมาณไขมัน 9,600 กิโลก่อน จะได้เป็น 9,600 หารด้วย 878 เท่ากับ 10.93 โมล 10.93 โมลอันนี้ ดังนั้น พอจากไตรกลีเซอไรด์ที่มี 10.93 โมล มาเป็นเมทิลลิโนลีเอต ซึ่งเมทิลลิโนลีเอตก็จะเป็นน่าจะเป็นเส้นๆเหมือนกัน 1 โมลไตรกลีเซอไรด์จะได้ 3 โมลเมทิล ก็ต้องคูณ 3 เข้าไป คูณ 3 มีกลายเป็น 32.802 โมล ให้เปลี่ยนจากเนี่ยเป็นกรัม 32.802 โมลอะเป็นกรัม ก็ต้องมาดูว่าเมทิลลิโนลีเอตอะมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าลิโนเลอิกจะเป็น C18 H32 O2 แต่ถ้าเป็นเมทิลลิโนลิเอตจะมีตัวเมทิลเข้ามา จาก อันนี้จะเป็น COO OH แล้วก็สาย จะเปลี่ยนเป็น COO มีไม่น่าจะ ก็ยังมี O เนาะ O CH3 เป็นเอสเตอร์เหรอถ้าอย่างนั้น ดังนั้น ที่เพิ่มมาก็จะเป็น C เพิ่มมา1ตัว แล้วก็ H เพิ่มมา2ตัว ก็จะกลายเป็น C19 H34 O2 อันนี้จะเป็น280นะ ส่วนจะเป็น บวก12เป็น 294ดังนั้น 32.82 ก็3 2 8 2จะได้เป็น คูณ214 96373กรัม 963.73 736 กรัม ต่อไป จากอย่างนี้การ ผสม ได้เป็นบีเทนกี่ลิตร ต้องเปลี่ยนเป็นลิตรก่อนเนาะตอนนี้ได้เป็นกรัม เปลี่ยนเป็นลิตรลิตรก็คือเป็น volume volume จะเท่ากับ mass ส่วนด้วย density mass มีแหละ 963.73 density 0.895 อันนี้กรัม อันนี้เป็นกรัมต่อมิลลิลิตร ดังนั้น ได้เป็น 17.75 มิลลิลิตร เปลี่ยนเป็นลิตรได้อย่างไร ก็ไปหา 1,000 17.75 หารด้วย 1,000 เป็นลิตร ซึ่งจะเท่ากับ 10.775 ลิตร ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสารตั้งต้น ไม่ใช่สารต้น เป็นไบโอดีเซล คือไบโอดีเซล คำถามคือ B10 น้ำมัน B10 น้ำมัน B10 ใช้ไบโอดีเซล 10% ใช้ 10% ดังนั้นถ้ามีไบโอดีเซล 10.775 จะสามารถผลิตน้ำมัน B10 ได้ ก็คือเอา 10.775 ไปคูณ 10 ได้เลย จะเป็น 0.775 เพื่อเป็นลิตร มาดูกันถูกหรือเปล่า
สุดท้ายจริงๆเลยครับโดย2คำถามแรกครับที่เป็นการหาจำนวนปลาสลิดกับการหาปริมาณไขมันนั้นเนี่ยคิดไม่ยากเลยครับถ้าน้องๆรู้สูตรการหาประชากรด้วยวิธีทำเครื่องหมายและจับใหม่ก็จะสามารถนำไปแทนค่าและหาคำตอบได้เลยแต่สิ่งที่ยากสุดๆครับก็คือคำถามในข้อ3และก็ข้อ4ครับเพราะกว่าที่น้องๆจะได้ปริมาณไบโอดีเซลจากปลาสลิดมาเนี่ยน้องๆต้องหามวลโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์ครับหาจำนวนโมลของกรดไขมันหลังจากนั้นจึงจะไปหาน้ำหนักของไบโอดีเซลจากกรดไขมันทั้งหมดได้เรียกว่าต้องใช้ความรู้ทางเคมีเยอะมากๆแถมยังซับซ้อนและก็มีโอกาสผิดพลาดได้สูงอีกด้วยเลยครับ และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะหลังจากที่ได้ไบโอดีเซลออกมาจะต้องนำไปคำนวณต่ออีกครับว่าสามารถผลิตน้ำมัน B10 ได้กี่ลิตรดังนั้นน้องๆครับต้องรู้สัดส่วนการใช้ไบโอดีเซลในการผลิตน้ำมัน B10 อีกด้วย ในเมื่อมีข้อมูลที่ต้องการเยอะขนาดนี้ครับน้องๆต้องบริหาร energy
คำถามแรกครับปลาสลิดในบ่อมีทั้งหมดกี่ตัว
12,800 ตัว
คำถามที่2ครับปริมาณไขมันจากปลาสลิดบ่อนี้มีทั้งหมดกี่กรัม
9,600 กรัม
ข้อที่3ครับไขมันปลาสลิดครับที่จะผลิตไบโอดีเซลเนี่ยได้กี่กรัม
10,011 กรัม
ข้อสุดท้ายครับผลิตไบโอดีเซล B10 ได้กี่ลิตรครับ
11.2 ลิตรค่ะ
ลุ้นไปพร้อมกันถ้าเขาถูกเขาเป็นแชมป์เลย จะไปดำน้ำที่ไหนเราอะ คำตอบนี้ถ้าถูกเพื่อเป็นแชมป์ประจำสายและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับซึ่งเป็นคำตอบที่ สวดมนต์อีกแล้วนะเห็นนะเบญญาเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ทำเอาตกอกตกใจหมดเลยครับทีมเบญจมามหาราชแต่ถ้าดูจากคำตอบของน้องๆแล้วครับข้อ3แล้วก็ข้อ4ที่ต้องคำนวณแสนซับซ้อนเนี่ยก็ยังผิดพลาดอยู่มากเลยทีเดียวครับน้องๆ BM Sci Junior ต้องใจเย็นกันอีกนิดหนึ่งครับลองดูข้อมูลเรื่องกรดไขมันที่ซื้อไปและก็อ่านโจทย์ให้ดีๆอีกครั้งครับ
เล่นต่อครับไปครับ
ไม่
และก็อ่าน
อ๋อมันมีด้วย เมทิลลิโนเลเอต 49 H 34 O 2ถูกต้องไหมเอ๊ะ ถูกด้วย
โจทย์ให้ดีๆอีกครั้งครับ
เล่นต่อครับไปครับ
ไม่ใจ
ว่า 1.12 ลิตร
ใจ
ว่า 1.12 ลิตร
1.12 เหรอ
ไม่ใช่ 11 จุด
ทำไมกดเครื่องคิดเลขใหม่ได้ไหม
ได้
มันก็เท่าเดิมนะ
112
น้ำมันดีเซล8น้ำมันดีเซล B10 B10 ดีเซล B10 เดี๋ยว
น้องนะ
ไปเอาดี
ไม่แล้วไอ้ข้อ3ทำไงอ่ะ
ข้อ3ผลิตไบโอดีเซลได้กี่กรัม
ที่น้องคิดตอนแรกน้องไม่ได้คิดเป็น
เมทิลลิโอเนีย
หมดเวลาครับ สมาชิกคนที่5ลงไปครับทีมงานครับเอาลงไปครับครับผมต้องยอมรับว่ากล่อง secret มีประโยชน์มากเพราะเราไม่ได้ยินเสียงน้องเขาอีกเลย
คิดได้ยังไง
ไตรกลีเซอไรด์ของกรดลิโนเลอิกไตรกลีเซอไรด์อย่าบอกนะว่า
ไตรกลีเซอไรด์อยู่นี่
หรือว่าต้องมาเขียน
3ตัวหรือไม่ใช่
ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนะ
แค่คูณ3เข้าไปปะ แค่คูณ3
ไม่ต้องใช้ search หาน้ำหนักโมเลกุลเลย search
search ขอ search ครับ
ใช้ search ฟรี2นาทีครับเชิญครับ
เขียนคำว่าลิโนเลอิกให้หน่อยลิโนเลอิกลิโนเลอิก
ไป search ดูเพราะว่ามีอย่างเดียวที่ต้อง search แล้วตอนนี้
มัน search แล้ว
ขอใช้ครับ ขอใช้ search ครับ
ใช้ครับ search เหมือนกัน2นาทีครับ
กระบวนการ เปลี่ยนกรดลิโนเลอิก
เรียน
อ๋อไม่ต้องก็ได้นะ
เหมือนไม่หาอะไรจากแลบอีกหนึ่งครั้งนะครับเบญจมมหาราช
ลิโนเลอิก
เลอิก
ตอบก่อนไปเอาเครื่องคิดเลขนะ ดูมาแล้ว
แม่มาซื้อเครื่องคิดเลขเอาป่านี้มันจะไม่ช้าเกินไปเลยครับน้องด้อย
8 18คูณ12
ไตรกลีเซอไรด์ของกรด
เอากดก็ได้
กดแล้วครับ
ไปเลย
เอากดก็ได้
กดแล้วครับ
คุณนะเขามี
4คำตอบที่ถูกต้องที่พี่การต้องการครับปลาสลิดในบ่อมีกี่ตัวครับ
12,800 ตัว
คำถามที่2ครับได้ไขมันปลาสลิดกี่กรัมครับ
9,600 กรัม
คำถามที่3ครับผลิตไบโอดีเซลได้กี่กรัมครับ
3,100
3,192
คำถามที่4ครับน้ำมันดีเซล B10 ครับได้ทั้งหมดกี่ลิตรครับ
35.66 ลิตรค่ะ
35.66 ลิตรครับลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับทั้งสองทีม
รู้สึกผิดต่อตัวเอง
ใครจะเป็นฝ่ายเข้ารอบนะตอนนี้ครับเกมเริ่มเหนื่อยล้ากันแล้วนะครับคำตอบนี้ครับเพื่อเข้ารอบเป็นคำตอบที่ ใช่เปล่ายังงงๆกันอยู่เลยมั่นใจไม่มั่นใจ
ยังไม่ถูก
ใช่หรือไม่ใช่เป็นคำตอบที่ผิดครับ เล่นต่อครับ
ตอบแต่น้องๆก็มาถูกทางกันแล้วนะครับเพราะคำตอบในข้อที่
อืม
3 ที่น้องๆได้มานั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่คิดมาจากโมลของไตรกลีเซอไรด์ซึ่งจริงๆแล้ว
ไตรกลีเซอไรด์
1 โมลของไตรกลีเซอไรด์จะได้ 3 โมลของกรดลิโนเลอิกดังนั้นคำตอบในข้อ 3 ก็จะต้องมากกว่าที่ตอบมานะครับ
นะต้อง
คูณ3ป่ะคูณ3เข้าไปทั้งข้อ3กับข้อ4แค่คูณ3จากตัวเลขนั้น
กดแล้วครับ ข้อแรกครับคำตอบคือ
12,800 ตัวค่ะ
ข้อที่2คำตอบคือ
9,600 กรัม
ข้อที่3คำตอบคือ
9,576 กรัมค่ะ
ข้อ4ครับคำตอบคือ
106.98 ลิตรค่ะ
ลุ้นกันต่อครับอย่าท้อฮึบเอาไว้ฮึบเอาไว้คำตอบนี้ครับเพื่อเข้ารอบเป็นคำตอบที่
ค่อยๆเขียน
ใช่ไม่ใช่เอาไงต่อเป็นคำตอบที่ ถูกครับ ถูกครับ น้ำตาไหลกันแล้วแหละ อ่ะมันยากตรงไหน
ติดที่ข้อ 3 อย่างเดียวเลยครับ ตอนแรกเข้าใจโจทย์ผิด ตอนแรกไปคิดแค่มวลโมเลกุลของลิโนเลอิกอะครับ
เยี่ยมมากๆ
ไม่ได้คิดของไตรกลีเซอไรด์ที่มันอยู่ในรูปของลิโนเลอิก แค่นั้นเลยครับ เลขมันก็เลยผิด ผมว่าประมาณนี้ครับผม
ทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเบญจมมหาราชจากอุบลราชธานี